สวัสดีครับวันนี้เราสิมากินผัดกะเพราเห็ดราคา25บาทไข่ดาว10บาทนี่เป็น30บาทรวมนะมันในสามสิบาทพอกินอยู่นี่30บาทสิบาได้ลายอยู่นี่ถ้าไปซื้ออยู่ห้างตามสั่งประมาณ50 50 60เพื่ออะไรฉันบางห้าง60 มัเบิ้งมันสีแซบราคายี่หาบาทเองมันก็แซบนะแต่ว่าเข้านี่มันจะแข็งๆหน,หน่อยนึงมันจะบ่หอมนะบ่คือเข้าอยู่ห่านตามสังเ็จะเวลาเขากินเข้านี่จะนุ่มๆนะอันนี้เข้ามันจะแข็งๆ แต่ก็ได้ลายพอกิน รวมๆล้วก็โอเคอยู่นะว่าหานตามสั่งนี่บบตั้มก็50ถ้าไข่ดาวเพิ่มไข่าดาวจะ60บาทอันนี้ยีิบหาบาท30บเลยถ้าโบชัยไข่ดาวก็ได้ยีิบหาบาทยีิบหาบาทน,นี่เพิ่มไข่าดาวไข่าดาว10บาทบบค่อยเฮ่นแหละถือกระเพรายีิบหาบาท เพราะว่าคลองคลองช่วงนี้มันเริ่มแพงมันห้าอย่างยู่ห้าบาทอันนี้หากทามาเปิดใหม่เนาะคนต่อคิวเป็นสิบคนถ้าซื้อต่อคิวนรวมาณอยู่เกือบสาวสามสิบนาทีคนมาซื้อร้ายเนาะมันคือคนก็เลยมาซื้อร้ายเป็นคนเหตุงานคือเฮานี่กินพัลเน่นะ ประมันได้ลายคมนะประหยัดเงินนำ ถ้าเอาข้าวเทน,นุ่มๆก็านี่มันให้ชีแซบก็านี่ยกรเนะเพราแต่นี่ข้าวมันจะแข็งๆเลยนุ่มข้าวมันไม่ค่อยห้อมนะมันจะแข็ง กดได้บังคิปเลยอย่าลืมกดติดตามเเด้อพี่น้องกดไลคบังคิป่ี็อย่าลืมกดติดตามเด้อคนติดตามเขา,ามีเนาะห้าก็สิบสาคนติดตามกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกเนาะครับหมดแล้วบ้านี้พอดนเอมนิิินะิินะิิาิิิิิิินีิิิิิิิิิิิกิกินดิพอดีิอิิิิิิิิิิิิิินิิิิิิิิิิิิิิิิอิินิิิ ไอบังคลิปเลยอย่าลืมกดติดตามเลเด้อพี่น้องโปรได้บังคลิปนี่ก็อย่าลืมกดติดตามเลเด้อคนติดตามเฮาบ่มีเนาะ513คนติดตามกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้เเฮฮา็ดคลิปต่อๆไปอีกเนาะ